เดินทางมาถึงตอนจบแล้วสำหรับละครปมเสน่หาของผู้จัดเมย์ ปทิดาที่มาร่วมงานกับช่องสามเป็นครั้งแรกและจับพระเอกหนุ่มเกรทวรินทร์ประกบคู่กับแพทริเซียกู๊ดสำหรับปมเสน่หาเป็นการรีเมคมาจากเพลงพายุละครดังในอดีตของอ้ำพัชราภาและเปิดตัวตอนแรกด้วยเรตติ้ง สองจุดห้า ล่าสุดนะคะมีการเปิดเผยเรตติ้งตอนจบออกมาแล้วว่ากดไปได้ถึง สามจุดหก เลยทีเดียวโดยผู้จัดเมย์ ปทิดาก็ได้ขอบคุณแฟนละครที่ติดตามผลงานจนเกิด feedback ดีๆแบบนี้ว่าขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเมื่อคืนปมเสน่หาตอนจบเรตติ้ง สามจุดหก ขอบคุณจากใจค่ะ แฮชแท็กปมเสน่หานอกจากนี้นะคะผู้จัดสาวยังได้เปิดใจอีกว่าตั้งแต่มาทำเบื้องหลังแบบเต็มตัวมันผ่านภาวะของความเครียดหลายๆอย่างเพราะมีความตั้งใจมากๆเต็มที่กับงานตรงนี้จนเกิดเส้นเลือดแตกในตาถึงสองครั้งด้วยกันตั้งแต่ละครออนแอร์เรียกว่าผู้จัดสาวเมย์ ปทิดานะคะทุ่มเทมากๆสำหรับละครเรื่องนี้